ลงรูปอะไรไปถูกไหม โอเค รูปนั้นก็คือจริงๆเราก็ตั้งใจว่าอายุ 44 แล้วอยากจะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันระดับหนึ่งแล้วก็ที่บ้านก็รู้สึกว่า เขาก็จะทักเหมือนกันว่าช่วงนี้ดูฉุกๆขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบว่าไปซุ่มมาฟิตซ้อมมาเพื่อที่จะแบบอยากจะสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ once in a time in a lifetime ที่เราจะได้แบบ มีรูปสวยๆแล้วก็มีแบบ ที่คนบอกว่าเอ้ยทำซิกแพคมันยากแล้วอยากรู้มันยากจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากจะลองทำดู
เป็นไงฮะได้ทำจริงๆแล้วมันยาก
<coughs> มันยากครับพูดตรงๆเลยก็ จริงๆก็โอเคมันต้องอาศัยความตั้งใจของเราด้วยอย่างหนึ่งแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยคือคนรอบข้างต้องร่วมมือกันต้องช่วยกันเพราะว่าการคุมอาหารการกินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเราก็ต้องอธิบาย
การกินแหละ
ให้คนที่อยู่รอบตัวเราฟังว่าแบบเฮ้ยเราต้องกินแบบนี้เราต้องอาจจะมีเวลาที่เราต้องไป cardio แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งที่บ้านก็ช่วยกันโดยเฉพาะคุณภรรยาอย่างนี้ช่วยมากช่วยอุดปากไว้บอกเธอต้องหยุดแล้วนะ
อย่ากิน <laughs>